กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอริลล่าทีวีครับผม โอเค วันนี้มีประเด็นอะไรหลายอย่าง และมีไอเทมที่มาใหม่มากมายนะครับ และมีกิจกรรมมากมายเลยสำหรับคนที่เข้ามาก็ขอขอบคุณและรับชมไปเลยนะครับผมกับกิจกรรมต่างๆนะครับผม นี่ครับปั่น Wi-Fi คูณ100นะครับผม นี่ก็เป็นไอเทมแบบ rare มากแล้วแต่คือมันเสียเพชรนะ ถ้าเรากดใส่ชิปนะครับ มันจะ 98 บวก 50 นะครับ ลด 38% นี่ 148 เพชรนะครับ ลองดูที่จะได้อะไร <coughs> ออกมา โอ้โห สุดยอดเลยคาตานะ Booyah Day นะครับ ที่เขาแข่งขันกันครั้งที่แล้ว ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอเทมของกิจกรรม Booyah Day นะครับ เฮฮาเดือน 10 นะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับผมก็ลองมาเล่นดูสำหรับคนที่อยากได้